สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะออกไปขับรถเล่นกันนะครับ ก็จะมาเล่านะฮะ ประสบการณ์ การขับรถ Z แปดร้อย นะครับ ก็ใช้มาก็ประมาณหนึ่งปีกว่าๆแล้วนะครับ เพื่อ เพื่อเป็น อ่า ข้อมูลนะครับสำหรับหลายๆคนที่ อ่า อยากได้รถ Z แปดร้อย นะครับ ว่ามันยังน่าขับอยู่หรือเปล่านะฮะ ราคาตอนนี้มือสองนะครับ ก็ค่อนข้างถูกมากเลยนะครับ ก็ถ้าเห็นตามเพจนะครับ หรือว่าตามเว็บไซต์นะครับ รถมือสองนะครับ สภาพดีๆนะฮะ ราคา หมื่นห้าพัน ก็ยังมีกันนะครับ แต่ก็อย่างว่าเลยฮะ ถ้าใครนะครับ จะหารถ Z แปดร้อย สักคันมาขับนะครับ ก็ต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย รถมันก็ไม่ได้ผลิตและอะไรบางอย่างก็ค่อนข้างหายากนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยนะฮะว่ารถรุ่นนี้นะครับ ค่อนข้างแรงนิดนึงฮะ ก็คือว่าบิดนี้ติดมือมากเลย ขนาดเกียร์ห้าเกียร์หกนะฮะ บิดมาเนี่ยแรงดึงยังแบบว่า เอ่อ ดึงแบบว่าทำให้รู้สึกได้เลยฮะ วันนี้ท้องฟ้าอากาศแจ่มใสมากทุกคน แล้วก็ถ้า อ่า หลายๆคนนี้ที่เข้าไปดู อ่า ช่อง YouTube ช่องอื่นๆนะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละคนรีวิวใช่ไหมฮะ ก็จะบอกว่ารถ Z แปดร้อย เนี่ยเป็นรถรุ่นที่มีน้ำหนักมากนะครับ ก็คือ สองร้อย กว่าโลเลยนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นอุปสรรคสำหรับบางคนนะครับ แต่ผมคิดว่ารถรุ่นนี้น้ำหนักอยู่ที่ อ่า น้ำหนักเท่านี้เนี่ย ก็ถือว่าค่อนข้างดีนะฮะในการขับรถ เวลาที่เราขับเร็วๆทุกคนมันก็จะค่อนข้างนิ่งมาก อืม ใช่ว่าจะคุมรถไม่อยู่นะฮะ ก็คือว่า คือถ้ามันวิ่งในระยะ ใน ในความเร็ว คน อ่า ใน ใน เขาเรียกอะไรอ่ะ ค่อนข้างเร็ว การควบคุมรถก็ มันก็ใช่ว่าจะควบคุมยากนะทุกคน อืม ก็คงไม่ต่างจากบิ๊กไบค์คันอื่นๆส่วนเรื่องการค่า service ต่างๆนะครับ ก็ค่อนข้างถูก ค่อนข้างถูกเลยทุกคน จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ก็ถึงรอบเราก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องก็ สี่ สี่ลิตร สามลิตรกว่าๆนะ มันก็ราคาไม่แพงนะทุกคน ประมาณเท่าไหร่อ่ะ อาจจะไม่เกิน สามพัน นะ ที่เคยเปลี่ยนไป ก็ค่อนข้างถูกนะครับ แล้วก็น้ำหล่อเย็นนะครับ สำคัญมากตรงนี้อย่าให้ขาดนะทุกคน อืม น้ำหล่อเย็น แล้วก็ดูเรื่อง อ่า ระบบ อ่า สเตอร์นะครับ โซ่นะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก ออกมาขับรถเล่น ชมวิว โควิดก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย ถ้าขับระยะ ระยะทางไกล อ่า ความเร็วอยู่ที่ ร้อยสามสิบ ร้อย อ่า ถึง ร้อยหกสิบ ก็ถือว่าไม่เร็วนะทุกคน ขับได้สบายลากยาวๆได้เลย ส่วนความร้อนนะฮะของ Z แปดร้อย ก็คือจะเป็นรถที่มีความร้อนสูงอยู่แล้ว คือถ้าเราขับระยะทางไกลด้วยแล้วเนี่ย ความร้อนก็จะอยู่ อยู่ประมาณ เก้าสิบ นะ ประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบ กว่าๆ แต่ไม่เกินร้อยนะฮะ อืม นอกจากจะติดไฟแดงจริงๆนะฮะ อันนั้นถึงร้อย ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง ร้อยสาม ไม่เกินร้อยสามนะทุกคน ไม่เกินร้อยสาม สำหรับรถคันนี้นะครับ แต่ถ้าเราขับในเมืองเนี่ย ขับไม่เร็วขับในเมืองนะครับ ขับจอดขับจอดไฟแดงติดไฟแดง โอ้ ความเร็วจะขึ้นเร็วมากเลยนะดู แป๊บเดียวก็ขึ้นละ สำคัญเลยเรื่องระบบ น้ำหล่อเย็นนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตปิดคลิปกันก่อนนะ สวัสดีครับ